หมุนแบบ โคตรเกลือเลยอะ10นี้เนี่ย อือหือ ไม่มาเลยว่ะ โอ้โห อะ เอ้ยมันเงียบเกินไปหรือเปล่าวะ750 เออ11 บาท มาไหม ถ้าไม่มาเดี๋ยวโซจะไปนะ โอ้โหหมับเข้าไป38 บาท โอ้โห750โอ้โห หมุนก็เกลือต่อดีกว่าถ้างั้นอะ 20 บาทไป30หมุน มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ เพื่อนๆคนไหนนะใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนอะโอ้เฮ้ย หมุนก็เกลือไปอ่ะ 6,400
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่อง TURBO NO.1 เหมือนเดิมเนาะกับซอโบเนาะวันนี้เรามาลองเล่นเกมความพิโรธแห่งอนุสบิส หรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองมาเล่นเกมกันเพื่อนๆคนไหนใครเข้ามาแล้วนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนอะวันนี้ซอพกทุนมา1,500เดี๋ยวลองแบบว่าเพิ่ม bet เล่นเบาๆไปก่อนสัก10หมุนเนาะ auto ไป10หมุน มาลองกันดู วันนี้ซอพกทุนมาน้อย พกทุนมาน้อยก็เอาไปแค่นี้ก่อน ลองดูสำหรับคนที่แบบงบน้อยเนาะก็มาลองเล่นแบบซอดีกว่า อ่ะ โอ้โห หมุนอะไรวะ อ้าวเหอ 0.50 ไม่ถึงบาทเลย โอ้โห โอ้โห 0.5 อ้าวเฮ้อ650เฮ้ย อ่ะ โอเคเราล้างหน้าไปก่อนเฮ้ยซอสว่าเดี๋ยวซอขอลองเพิ่ม ซื้อ feature ดีกว่าวะ ถ้าแบบนี้คงจะไม่ไหวนะ เนาะเพื่อนๆซอขอลองซื้อ feature ดีกว่าวะ750เอาก็เอาวะ มับ scatter 3ตัวนะสำหรับ750มาลองดูว่า750เราจะได้มาเท่าไหร่ ไป โอ้โห โอ้โห อ่าฮะ อ่าฮะ เพื่อนๆคนไหนนะใครสนใจนะคลิกลิงก์ใต้ คลิปซอได้เลยนะเดี๋ยวซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนอะ โอ้โห หมุนแบบ โคตรเกลือเลยอะฟีดนี้เนี่ย อือหือ ไม่มาเลยว่ะ โอ้โห อะ เอ้ยมันเงียบเกินไปหรือเปล่าวะ750 เออ11 บาท มาไหม ถ้าไม่มาเดี๋ยวซอจะไปนะ โอ้โหมับเข้าไป38 บาท โอ้โห750โอ้โห หมุนก็เกลือต่อดีกว่าถ้างั้นอ่ะ20 บาทไป30หมุน มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะเพื่อนๆคนไหนนะใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนอะโอ้เฮ้ย หมุนก็เกลือไปอ่ะ 6,400โอ้โหซอไม่น่าไปซื้อฟีดเลยวะ ซอมาหมุนอันนี้ดีกว่าเนี่ย ลดกว่าเยอะเลยอ่ะ scatter ฮัลโหลโอ้ โอ้โห มาอีกตัวไหม ไม่มาไม่เป็นไร scatter 3ตัวเว้ย อุ้ยลดกว่าอีกอะ ซอไปซื้อฟีดมา750ไม่ได้อะไรเลยได้มา38 บาทโอ้ ซอมาหมุนเองดีกว่า เข้ากว่าด้วย มับเดียว โอ้โห มาอีก936 บาทเอ้ยซอได้ค่าฟีดเกินแล้วคืนแล้วล่ะ เลิศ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  เลิศเลิศหมุนเองดีกว่าอย่าไปซื้อเลยโอ้โห750สำหรับเกมนี้ หมุนเองดีกว่าได้คืนกว่าเยอะเลย อ่ะ106 บาท เลิศเลิศ อ่ะ มา118 บาทโอ้ยเลิศอะลูกนี้เพิ่มเบ็ดไปตั้งนานแล้ว คูณ26จ้า29แล้วจ้ามา หมับเข้าไป 1,740 โอ้ย ลด ปรับเบส แล้วก็ หมุนเองดีกว่า อย่าไปซื้อเลยฟีดเนี่ยสำหรับอันเนี้ย หัวใจซอแตกสลาย อ่ะ อันนี้ได้ฟรีเองด้วยนะไม่ได้ไปซื้อฟีดมาไอ้ scatter เข้าด้วยเถอะ อ่ะ คูณ34จ้า มาอีก544บาทโอ้ยเลิศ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  อีกหมุนหนึ่ง อ่ะ โอ้โห ดอกดีเข้าไปครับ สวย 3,418 บาทหลุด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  โอ้ยซอพกทุนมา1,500ซอได้กำไรเยอะเลยว่ะ แม่งไม่น่าไปซื้อฟีดเลยอ่ะโอ้750ซอเล่นอันนี้ดีกว่าซอได้ตังค์กว่าเยอะ เพื่อนๆคนไหนนะใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยนะ ซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอ้ยไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนไว้เจอกันใหม่จ้า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.